Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับ โดย EP นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย Redmi นะฮะ นั่นก็คือ Redmi Note 14 นะครับ โดยมือถือรุ่นนี้นะผมได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Redmi Note 14 Series นะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยรุ่นท็อปนะฮะจะมาพร้อมกับชิปเซตของ Qualcomm Snapdragon 7s Gen 3 ซึ่งเป็นชิปเซตตัวแรกของโลกนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ใหญ่จุใจถึง 7,200 มิลลิแอมป์สำหรับ Xiaomi ในประเทศจีนนะผมได้เปิดตัว Redmi Note 14 Series ออกมานะครับ โดยรอบนี้นะฮะเปิดตัวมาทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ได้แก่ Redmi Note 14 Redmi Note 14 Pro และ Redmi Note 14 Pro Plus นะฮะ ได้มีการอัปเกรดใหม่หลายอย่างนะผมทั้งด้านประสิทธิภาพนะผมรวมไปถึงการออกแบบตัวเครื่องใหม่ทั้งหมดนะฮะให้มีความสวยงามกว่าเดิม แต่ใน EP นะผมจะมาพูดถึงสเปคของ Redmi Note 14 กันก่อนนะครับ มาดูกันที่ขนาดและก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะฮะสำหรับความหนาของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 8 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 190 กรัม ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM นะครับผม นอกจากนี้นะฮะ ตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP64 อีกด้วย มาดูต่อกันที่ภายในหน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอของ Redmi Note 14 นะฮะ จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ อัตราส่วนหน้าจอตัวเครื่องจะอยู่ที่ 90% ภายในหน้าจอนะผมจะเป็นหน้าจอแบบ OLED นะฮะ มาพร้อมกับอัตรา refresh rate สูงถึง 120 Hz รองรับ HDR10 Plus ความสว่างหน้าจอนะผมจะอยู่ที่ 2,100 นิต ความละเอียดของหน้าจอนะผมระดับ Full HD Plus ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ 395 ppi นะฮะ กระจกหน้าจอนะผมจะเป็นกระจกหน้าจอของ Corning Gorilla Glass 5 นะฮะ นอกจากนี้นะผมหน้าจอเนี่ยยังรองรับ Always On Display อีกด้วย ตัวเครื่องนะผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน4นะฮะ ครอบทับด้วย HyperOS สำหรับชิปเซ็ตนะฮะ เลือกใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek Dimensity 7025 Ultra นะฮะ บนสถาปัตยกรรมระดับ 6 นาโนเมตร CPU Octa Core นะฮะ ความเร็วจะอยู่ที่ 2.5 GHz ส่วน GPU เนี่ยจะเป็นของ IMG BXM 8256 นะฮะ มาดูต่อกันที่หน่วยความจำภายในกันบ้างนะฮะสำหรับหน่วยความจำภายในของตัวเครื่องที่เปิดตัวในประเทศจีนนะฮะ มีทั้งหมด 4 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ รุ่นแรกนะผมจะเป็น RAM 6 ROM 128 นะฮะ รุ่นต่อมานะผมจะเป็น RAM 8 ROM 128 RAM 8 ROM 256 นะฮะ และรุ่นท็อปนะผมจะเป็น RAM 12 ROM 256 นะฮะ โดย RAM เนี่ยจะเป็นแบบ LPDDR4X นะฮะ ส่วน ROM เนี่ยจะเป็นแบบ UFS 2.2 มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องหลังของ Redmi Note 14 นะฮะ ติดตั้งกล้องหลังมาทั้งหมด 2 ตัวนะครับ โดยความละเอียดของเลนส์หลักเนี่ยจะอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 1.5 นะครับผม รองรับระบบ PDAF แล้วก็มี OIS กันสั่นมาให้ ส่วนเลนส์ที่ 2 นะผมจะเป็นเลนส์มาโครนะฮะ ความละเอียดอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 5.4 นะฮะ การถ่ายวิดีโอของกล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะฮะ ส่วนกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 เมกะพิกเซล กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate เช่นเดียวกันนะครับ ลำโพงนะผมให้เป็นลำโพงคู่นะฮะรองรับเสียงแบบสเตอริโอ นอกจากนี้เนี่ยตัวเครื่องยังมีช่องเสียบแจ็ค 3.5 มาให้อีกด้วยนะฮะสำหรับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi สูงสุดอยู่ที่ Wi-Fi 5 นะฮะบลูทูธจะเป็นเวอร์ชัน5.3 พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 นะครับสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่องสำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,110 มิลลิแอมป์นะฮะ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์สำหรับสีที่เปิดตัวในประเทศจีนนะผมมี 3 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Black White และก็ Green นะครับ โดยราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะฮะสำหรับราคารุ่นเริ่มต้นนะครับ RAM 6 ROM 128 นะฮะ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 5,590 บาท ส่วนตัวท็อปนะฮะ RAM 12 ROM 256 นะฮะ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 7,990 บาทนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับผมของ Redmi Note 14 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นต่อยอดนะครับผมจาก Redmi Note 13 ที่วางขายในประเทศไทยณตอนนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้จะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับผมอันนี้ก็ต้องรอข้อมูลอีกทีนะครับสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย